พระราชดำรัสและพระบรมราโชว,วาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ผู้พิพากษาถือเป็นหัวใจอันสำคัญยิ่งที่ทำให้ท่านผู้พิพากษารักษาสถานภาพของความเป็นผู้ประสิทธิ์ศาสตร์รความยุติธรรมให้แก่ประชาชนของพระองค์ทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียม ราชอาจักรไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระหมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุกและมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองแผ่นดินในราชการปัจจุบันพระบาทสมเด็จพ,พระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระหมหากษัตริย์ราชการที่สิบแห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์ทรงสถิตเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทยทรงเป็นพระประมุขที่พึ่งพิงและความหวงังให้ประสบกรนิกรทุกหมู่เหลา่า ผ่านพ้นวิกฤตของบ้านเมืองด้วยพระมาหากราุณาธิคุณจนเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศเนื้ออื่นใดทรงมีพระราชประสงค์ที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับปวงประสบการณิกรเพื่อสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิษดังที่ได้พระราชทานพระบรมบรมราชองการ แก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่อนาราชดรตลอดไปพระราชกรณียกิจมากมายจึงเป็นไปเพื่อการส่งเสริมทานุบำรุงชาติบ้านเมืองและประชาราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเสมอภาคในการดำเนินชีวิตอย่างเท่าเทียมกันด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากทศพิษร,ราชธรรม พระราชะกรณียกิจด้านการศาลและการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากราุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อสถาบันศาลยุติธรรมโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อมพระราชทานแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษาและข้อคำหนึงในการใช้กฎหมายเพื่อการรักษาความยุติธรรมให้ดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ได้รับความเป็นธรรม ในกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกประการมีหลักฐานชัดเจนประชาชนมีความเชื่อมั่นและไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรมดังได้สะท้อนผ่านพระบรมราชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมสำนักงานศาลยุติธรรมในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ น้าศาลาดุสิตดาลไลสวนจิตรดาพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่24มีนาคมพุทธศักราช2564ความตอนหนึ่งว่าในการอำนวยความวิธธรรมนั้นมีข้อควรกำนึงอยู่ว่ากฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับรักษาความวิธิธรรมก็จริงแต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิษท,ที่ถูกต้องด้วยผู้รากษาจึงต้องใช้ดุลพินิษอย่างรอบคอบและรอบด้านและวินิจฉัยตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมายตามสินธรรมและตามความเป็นจริงหากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จผลตามที่ได้ปฏิญาณไว้ก็จะสามารถสร้างสรรค์จารลงความยุติธรรมให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง และเมื่อวันที่7ธันวาคมพุทธศักราช2563นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันศาลยุติธรรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกาทรงฉลองพระองค์คุยตุลาการศาลยุติธรรมและทรงประทับอย่างห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพื่อพระราชทานพระราชดำรัส แก่ข้าราชการตุลาการในศาลฎีกายังความปราบปลื้มเป็นล้นพ้นแก่เหล่าข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมทั่วประเทศได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนและน้อมนำพระบรมราชวาทและพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการอำนวยความยุติธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชนชาวไทยอย่างเท่าเทียมพระราชกรณียกิจด้านสาธารณธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและแรงบันดาลใจให้แก่ข้าราชการของแผ่นดินในการทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรรงสุขเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนทุกหมู่เราได้มีความมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ